สาระ ความบันเทิงเต็มรูปแบบ สดทุกเช้าทาง Nation Channel กับคมชัดลึกสปอร์ต โดยทีมข่าวมืออาชีพที่ทำให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหววงการกีฬา ครบเครื่องเรื่องบันเทิงทาง Mango ที วี กับคมชัดลึกเม้นเมาส์และซุปตาในดวงใจ สองคอลัมนิสต์ฮิตลงจอทางช่องระวังภัย สดทุกวันกับลุงแจ่มออนแอร์ คอลัมนิสต์ชื่อดังจากคมชัดลึก เกษตรทำกินกับคมชัดลึกกับสองกูรู บังดลและน้าหมู คู่หูสองเกลอ คมขึ้น ชัดขึ้น ลึกขึ้น สัมผัสมิติใหม่กับคม ชัด ลึก ตอบสนองทุกความต้องการรอบด้าน ให้ทุกข่าวสารเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณและครอบครัว
Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉลองครบรอบ สิบสอง ปี ชวนคุณส่งคลิปวิดีโอโคลนนิ่งคนข่าว Nation ที วี วันนี้นะครับผมจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมครับ ร่วมสนุกสนานในการอัดคลิปวิดีโอโคลนนิ่งคนข่าวเนชั่นทีวีครับ ในบุคคลที่คุณชื่นชอบ ในสไตล์ที่สนุกสนานนะครับ ในหัวข้อ สิบสอง ปี Nation Channel ในสนามข่าวเราคือตัวจริงครับ ความยาวไม่เกิน สาม นาที คลิปวิดีโอที่ถูกคัดเลือกจะได้ออกอากาศจริงในรายการ เก็บตกจากเนชั่น คลิปวิดีโอที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดจะได้รับรางวัล แอร์เคลื่อนที่มูลค่า สองหมื่น บาท อัปโหลดคลิปวิดีโอของคุณผ่าน YouTube แล้วส่งลิงก์มาที่ เอ็น บี ซี underscore พี อาร์ แอท เนชั่นกรุ๊ป ดอท คอม ร่วมสนุกบันทึกประสบการณ์กับเราได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองห้าห้าห้า สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก ศูนย์ ศูนย์
มหาวิทยาลัยเนชั่นครับ พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่อ้อมกอดของพวกเรา น้องๆจะได้เรียนกับมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ จบอย่างมืออาชีพ และประสบความสำเร็จอย่างมืออาชีพ Nation University พร้อมที่จะต้อนรับน้องๆนักเรียนทุกคนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของเรา เข้ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง เพื่ออนาคตของชาติของประเทศไทยของพวกเราทุกคน
Nation Explorer ชวนคุณเที่ยวเมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า สู่ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาและอัญมณี เยือนบ้านองซานซูจี เปิดเมืองหลวงใหม่กรุงเนปิดอร์ ชมวัฒนธรรมพื้นเมือง พร้อมสักการะหลวงพ่อทันใจ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ สำรองที่นั่งโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก แปด หนึ่ง ถึงสอง หรือเว็บไซต์ nation channel dot com
Call it the iPad.
เจาะลึกตีแผ่ชีวิตตัวตนของสตีฟ จ็อบส์ อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จ ทำไมต้องเรียกเขาว่าอัจฉริยะ เปิดเผยทุกเรื่องราวจากเด็กกำพร้าสู่นักนวัตกรรมผู้ยิ่งใหญ่ นักคิด นักบริหารระดับโลก หาคำตอบได้ใน สตีฟ จ็อบส์ อัจฉริยะพลิกโลก ในรูปแบบแพ็กเกจเซตหนังสือ พร้อม ดี วี ดี สารคดีพิเศษทั้งหมด สิบ ตอน ดำเนินรายการโดยสุทธิชัยหยุ่น มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book Center ทุกสาขา
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ชายแดนไทยพม่าทางตอนเหนือนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ราบสูง แล้วก็มีภูเขาการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยพม่า
การเดินทางด้วยรถก็ไม่ใช่เรื่องที่สะดวกนะ ยานพาหนะอย่างรถอย่างอะไรมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยไม่สะดวก
ใช่ รถเรือเนี้ยลำบาก
อืม
ต้องใช้สัตว์เข้าไป
ค่ะ
ช้างม้า จะเป็นช้างเป็นม้าหรือเป็นอะไร
เป็นอะไรเนี่ย ไปติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะ กับคุณทินภพพันธนามค่ะ กับเรื่องของกองพันสัตว์ต่างๆนะคะ ที่คอยดูแลพื้นที่ราบสูงของประเทศไทยค่ะ
หากพูดถึงพื้นที่ชายแดนไทยพม่าทางตอนเหนือของไทย พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ราบสูง และมีภูเขาเป็นที่กั้นชายแดนระหว่างสองประเทศทำให้การพัฒนาพื้นที่ชายแดนนั้น อาจเป็นปัญหากับการเข้าไปในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ทหาร จึงทำให้กองทัพบกได้จัดตั้งหน่วยทหารม้าที่ใช้ม้าเป็นสัตว์พาหนะ สนับสนุนการรบในภูมิประเทศยากลำบากที่เป็นป่าและภูเขา แต่ปัจจุบันนี้ทางกองพันสัตว์ต่างก็ได้ใช้การผสมพันธุ์ของม้าและลา ซึ่งก่อให้เกิดสัตว์อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีลักษณะหน้าตาคล้ายคลึงกับม้าและลาเป็นอย่างมาก ด้วยลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดเชียงใหม่หลายอำเภอนั้นเป็นพื้นที่ราบสูงและเป็นพื้นที่ดอยที่อยู่ติดกับชายแดนไทยพม่าครับดังนั้นในการพัฒนารวมไปถึงการสนับสนุนการรบนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้สัตว์ในการช่วยในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ดอยแล้วก็ที่ราบสูงดังนั้นเองวันนี้ทีมข่าวรองภัยเราจะมาดูว่าสัตว์ต่างกับทางทหารบกนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหนกับการพัฒนาภูมิประเทศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ล่อที่ทางกองพันสัตว์ต่างของกองทัพบกได้นำมาสนับสนุนกับภารกิจต่างๆในพื้นที่ภูมิประเทศที่เข้าถึงยากลำบากอย่างป่าและภูเขาต้องมีการฝึกทักษะกับผู้ชำนาญเฉพาะด้านเพื่อทดสอบกำลังใจและความสามารถสภาวะอารมณ์ของล่อไม่น้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์และล่อตัวนั้นต้องมีอายุ สี่ถึงสิบหก ปีถึงจะนำมาปฏิบัติภารกิจได้ ให้ท่านอธิบายคำว่าสัตว์ต่างในศัพท์ของทหารบกว่าคืออะไรครับ
อ๋อสัตว์ต่างนะครับสัตว์ต่างคือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็สามารถขนสิ่งอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับนี่คือความหมายของคำว่าสัตว์ต่างครับครับ เข้าไปในพื้นที่ไหนในส่วนของสัตว์ต่างของเรานะครับเราเราจะใช้งานนะครับในกรณีที่ ยานพาหนะนะครับ หรือว่าอากาศยานไม่สามารถเข้าถึงนะครับ สัตว์ต่างจะได้เอามาใช้ โดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ภูเขาสูงครับ
หลาย
ใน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 ปัจจุบันเราเราปฏิบัติงานอยู่สามกองกำลังนะครับ กองกำลังสุรศรีนะครับที่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ กองกำลังนเรศวรนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และก็จังหวัดตากนะครับ แล้วก็กองกำลังผาเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายครับ
อยากให้ท่านพาเข้าไปดูสัตว์ต่างที่ว่าในแต่ละประเภทที่มีการขนของเข้าไปในพื้นที่
ครับได้
ตัว
ครับนี้นะครับจะลักษณะของเป็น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 ต่างขยกดูลักษณะของต่างนะครับ ต่างขยกคือต่างที่สามารถใส่วัสดุทั่วไปได้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเราใช้ขนสิ่งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารนะครับ หรือว่าในส่วนของน้ำมันหรืออาวุธ หรือว่ากระสุนได้ครับ จะจะมีความคล่องตัวและมีน้ำหนักเบานะครับ ต่อมาเป็นส่วนของต่างอาวุธ
อันนี้คืออ่าอาวุธ
ใช่
กระสุนปืนอะไรขนไปได้หมดเลย
ใช่ครับเป็นเป็นอาวุธแบบต่างๆ ที่เราจะต้องไปสนับสนุนหน่วย หน่วยหน่วยเผชิญหน้าหรือว่าหน่วยหน่วยหน่วยข้างหน้าที่เขาต้องการนะครับ
อืมเพื่อสนับสนุนในการรบหรือเปล่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนแบบนี้
อ๋อในในทางภาคใต้เราไม่ได้ไปครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้เป็นพื้นที่สูงครับ
อืม
จะจะจะโฟกัสไปที่พื้นที่ภูเขาสูงมากกว่า
อ๋อ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งตะวันตกของประเทศนะครับครับ
ครับ ก็อีก
ครับ
อย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งจะเป็นกรณีที่ ที่เกิดการบาดเจ็บนะครับของหน่วยที่เราไปสนับสนุนนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
บาดเจ็บไม่มากนะครับก็สามารถขึ้นขี่ได้
อืม อ๋อ
นะครับจะจะมีความคล่องตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบาดเจ็บมากขึ้นนะครับ จะใช้ลักษณะของเขาเรียกว่าเปลเดี่ยวครับ
อืม
เปลเดี่ยวก็สามารถลากลากลงมาจากจากพื้นที่เขาสูงได้
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนักจริงๆ จะเป็นลักษณะของเปลคู่ครับ
อ๋อที่มีน้ำเกลืออยู่ตรงนู้น
ใช่ครับถูกต้องครับนะครับ
มาดูในเรื่องของขอบเขตของเจ้าสัตว์ต่างนี่คือเราเรามีขอบเขตให้เขามากน้อยแค่ไหน
อ๋อในเรื่องของข้อจำกัดหรือว่าความสามารถใช่ไหมครับในส่วนของสัตว์ต่างเองหนึ่งตัวเนี่ยครับก็จะสามารถบรรทุกได้อยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม
อืม
นะครับแล้วก็สามารถเดินได้นะครับในพื้นที่ราบเนี่ยอยู่ประมาณถึงหกถึงแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่สูงชันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ถึงหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
มาดูในเรื่องของความสำคัญในพื้นที่ราบสูงอย่างจังหวัดเชียงใหม่มีหลายอำเภอมากที่ติดกับดอย
ใช่ครับ
ชายแดนนี่คือมีมีความสำคัญมาก
ใช่ครับ ครับปัจจุบันเราก็ใช้งานอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นที่ฝางที่ท่าตอนนะครับอะไรพวกนี้ครับ
ใช้งานอยู่ อืม อืม
ครับ
มาดูในเรื่องของนอกจากที่จะมีการรบการสนับสนุนเรื่องการรบแล้วมีมีการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ราบสูงไหมครับที่ใช้สัตว์ต่าง
อ๋อครับชัดเจนครับก็ก็จากจากที่เคยเคยเคยทราบนะครับว่ากองพันสัตว์ต่างเกิดจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่จะให้ทาง ทางทางทางอ่างขางเนี่ยตอนนั้นปลูกฝิ่นกันมากพระองค์ท่านก็เลยบอกว่าเลิกปลูกฝิ่นแล้วก็เอาเราเนี่ยแหละครับที่จะเอาเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นขึ้นไปให้กับชาวเขา
อ๋อ
เพื่อเลิกปลูกฝิ่น
โดยขนจากสัตว์ต่างที่เห็นเนี่ย
ครับ อาจไม่ใช่ครับจะไปถึงจุดที่รถไปไม่ถึงแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราตอนนั้นระยะทางก็ยี่สิบกว่ากิโลเมตรอะนะครับที่ที่ที่ตอนนั้นมันไม่มีถนนเลยจริงๆ
อ๋อ ครับ อืม
ครับครับ
ที่เห็นนี่คือเขาบอกว่าไม่ใช่ม้า
ไม่ใช่ม้าครับใช่ครับ
ไม่ใช่ม้าใช่ไหม
ล่อเขาสัตว์ต่างคือล่อที่เราใช้อยู่ปัจจุบันล่อก็คือตัวพ่อเขาจะเป็นลานะครับ แล้วก็ตัวแม่เขาคือม้า เขาจะได้ความทนทานนะครับ ความความความทนทานของพ่อเขาคือลา ในส่วนของความปราดเปรียวหรือความเฉลียวฉลาดเนี่ยเขาจะได้จากแม่เขาคือม้าครับ
ภารกิจในการสนับสนุนเพิ่มเติมการขนส่งด้วยสัตว์ต่างให้แก่หน่วยต่างๆของกองทัพบกในการปฏิบัติงานในภูมิประเทศซึ่งยานพาหนะอื่นๆทั้งทางพื้นดินและทางอากาศไม่สามารถเข้าปฏิบัติการได้สะดวกจะเห็นว่าการใช้ขบวนสัตว์ต่างขนสิ่งอุปกรณ์ให้กับหน่วยร้องขอทั้งในเขตหน้าและเขตหลังการส่งกลับผู้ป่วยที่บาดเจ็บด้วยสัตว์ต่างได้แก่การส่งกลับด้วยสัตว์ต่างด้วยวิธีการขี่เปลเดี่ยวเปลคู่การสนับสนุนเทียมลากอาวุธยุทโธปกรณ์ได้แก่การใช้สัตว์ต่างในการเทียมลากอาวุธยุทโธปกรณ์เช่นปืนใหญ่เพราะทุกตัวนั้นต้องผ่านการฝึกทักษะของกองทัพสัตว์ต่างกรมการทหารบกมาเป็นอย่างดีทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของสัตว์และเจ้าหน้าที่ซึ่งบางครั้งเองสัตว์ก็มีบทบาทสำคัญในด้านการรบอีกด้วย จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทินภพพันธนามทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ